กิจกรรมวันขึ้นปีใหม่และวันเด็กแห่งชาติบ้านปลาฝา สร้างความสุขและรอยยิ้มให้กับผู้มาร่วมงาน วันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่โดมศูนย์เรียนรู้ชุมชนคนสามวัยบ้านปลาฝาตำบลหินฮาว อำเภอหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์ นายศักดิ์ชัย จันละมุด ข้าราชการบำนาญ เป็นประธานกล่าวเปิดงานวันขึ้นปีใหม่ และงานวันเด็กแห่งชาติ โดยมีนายบุญช่วยทองเถา ผู้ประสานงานกลุ่มคนสามวัยบ้านปลาฝากล่าวรายงาน พร้อมด้วยนายนิพนธ์ นอกไทยสงฆ์รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหินฮาว นายประสิทธิ์พลแก้ว รองนายก นางพรทิพย์ เจริญจิต ประธานชมรมคนรักประเพณีของดีไทยหล่ม นางลำดวนนักดนตรี ผู้อำนวยการโรงเรียนเมืองราชวิทยาคม เด็กเยาวชนกลุ่มคนสามวัยบ้านปลาฝา ชาวบ้านปลาฝา และใกล้เคียงเข้าร่วมกิจกรรมจำนวนมาก โดยมีกัลยาณมิตร นำโดยนายศักดิ์ชัย จันละมุด ข้าราชการบำนาญ อาจารย์ประภาวงศ์มณี อาจารย์จันยาชันตระกูล และคณะจากจังหวัดสุโขทัย ได้บริจาคเงินงบประมาณ เสื้อผ้าตลอดจนสิ่งของเครื่องใช้ อีกทั้งยังได้รับการบริจาคเงินสิ่งของสนับสนุนในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ จากนางสุภาวดีเพ็งธงไข นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหินห่าว และฝ่ายบริหาร นายเพียรทองอัด ประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหินห่าว นางลำดวนนักดนตรี ผู้อำนวยการโรงเรียนเมืองราชวิทยาคม ซึ่งในงานได้มีการจัดกิจกรรมการจับฉลากของขวัญให้กับผู้โชคดี ที่มาร่วมงาน การแสดงของกลุ่มคนสามวัยบ้านปลาฝา กิจกรรมรื่นเริงต่างๆ พร้อมมอบของที่ระลึกและรับประทานอาหารร่วมกัน บรรยากาศเป็นไปด้วยความอบอุ่น สนุกสนานสามารถสร้างความสุข และรอยยิ้มให้กับผู้มาร่วมงานได้อย่างประทับใจ ทั้งนี้กิ่งกาชาดอำเภอหล่มเก่า และชมรมคนรักประเพณีของดีไทยหล่ม กลุ่มคนสามวัยบ้านปลาฝา และกัลยาณมิตรจากจังหวัดสุโขทัย ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมวันขึ้นปีใหม่ และวันเด็กแห่งชาติขึ้นในครั้งนี้ เพื่อเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรม ประเพณีของไทยส่งเสริม การเป็นผู้ให้และผู้รับที่ดี อีกทั้งยังเป็นการมอบความสุข สร้างรอยยิ้มให้กับผู้มาร่วมงาน รวมถึงการเป็นแบบอย่างของการเป็นผู้ให้ และผู้รับที่ดีให้กับเยาวชน ลูกหลานในชุมชน ส่งเสริมความรัก ความสามัคคีในชุมชนอีกด้วย
ตั้งใจ
อัศดีอัสดงอัศดีอัศดีอัสดงอัศดีอัสดงอัศดีอัศดีอัสดง อัศดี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 อ่า โอ้